ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วทำไมยางถึงยังไม่ออก คุณพี่แหววแหววพาเพลินถามเข้ามานะครับคืออย่างนี้ครับ ผมเข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆคงคิดว่าการใส่ปุ๋ยอะไรก็คงจะมีธาตุอาหารครบและ เพียงพอต่อความต้องการของต้นยางเหมือนกันนั่นแหละ ปุ๋ยอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ ปุ๋ยนะครับมันก็ต่างปุ๋ยนะครับ ในปุ๋ยคอกนะครับ มีปริมาณ NPK ที่เบาบาง มีปริมาณ NPK ที่น้อยนะครับ ต้นยางจำเป็นจะต้องใช้ปริมาณ NPK ที่สูงกว่านั้นนะครับ ฉะนั้นนะครับเราใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ยางออกดีนะครับ แต่การใส่ปุ๋ยคอกนะครับ คือเป็นการใส่ปุ๋ยบำรุงดินนะครับทำให้ดินร่วนซุยทำให้ดินมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับ แต่ธาตุอาหารหลักนะครับ มันยังมีน้อยนะครับ และปัจจัยในการที่ทำให้ยางออกนะครับ มันไม่ใช่เฉพาะในการใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ อาจจะใส่ปุ๋ยเคมีไปแล้ว หรืออาจจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไปแล้วนะครับทำไมยางถึงไม่ออกนะครับ อันนี้นะครับเราจะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนครับว่ายางออกดีเนี่ยนะครับ ยางไหลนานเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีปัจจัยประกอบกันหลายอย่างนะครับ เช่น อย่างที่หนึ่งนะครับ ฝนตกปริมาณน้ำฝนมากเพียงพอที่จะเจือจางน้ำยางให้ได้มาก 2เราเปิดกรีดนานหรือเปิดกรีดสม่ำเสมอพอใช้ความถี่เพียงพอที่จะทำให้น้ำยางออกและอย่างที่3ต้นยางได้กินปุ๋ยที่มีธาตุอาหารเพียงพอต่อความต้องการในการสร้างน้ำยาง และอย่างที่4นะครับ อุณหภูมิอากาศนะครับ ก็เป็นปัจจัยทำให้น้ำยางออกนานด้วยนะครับ ฉะนั้นนะครับการใส่ปุ๋ยอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ยางออกนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยในช่วงฤดูกาลที่ฝนไม่ตกบ้างนะครับ หรือว่าอากาศยังร้อนอยู่ หรือว่า เรากรีดยางยังไม่ได้ที่นะครับ อันนี้ก็ทำให้ยางของเรายังไหลไม่นานนะครับ ทุกอย่างจะต้องประกอบกันหลาย ๆ อย่างนะครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพาราคอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับอ้อสำหรับคนที่คอมเมนต์มาถามนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อผมตอบไปนะท่านจะได้เห็นคำตอบที่ท่านถามมานะครับ